วิมายปุระ วิมาย พิมาย ผู้ปราศจากมายา
วิมายปุระหรือวิมาย ได้ชื่อว่าเป็นปราสาทหินที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ เป็นศูนย์กลางและเป็นปากประตูสำคัญจากลุ่มแม่น้ำมูลไปสู่เมืองพระนครอาณาจักรขอมในอดีต และบ้านเมืองในเขตลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา แรกเริ่มสร้างกลางพุทธศตวรรษที่ 16 ล่วงเลยมา 1,000 กว่าปีแล้ว วิมายหรือวิมายปุระ อันหมายถึงปราสาทพิมายที่ตั้งอยู่ในจังหวัดนครราชสีมา ตรงบริเวณอำเภอด่านขุนทด ชื่อนี้ได้ถูกค้นพบในศิลาจารึกทั้งในประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน พิมายเป็นเมืองโบราณ มีอดีตที่รุ่งเรืองและมีความสมบูรณ์เป็นอย่างมาก เชื่อกันว่ายอดหรือหลังคาปราสาทพิมายนั้น เป็นต้นแบบของการก่อสร้างนครวัดของเขมรในเวลาต่อมา หลักฐานโบราณคดีได้มีการก่อสร้างปราสาทอยู่หลายช่วงสมัยด้วยกัน จากการค้นพบข้อมูลศิลาจารึกหินทราย